<laughs> แล่นหนี <laughs> ชวิน ย่านเสียงแกะแลนไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> แต่ยังหัวแท้ ไหนพ่อรออยู่ตรงนู้นระวังนะลูก เล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเนี่ย เปล่า เปล่าหลาย เก็บภาพ อู้น้องแกะน้องแพะ บรรยากาศดีมากๆ น้องชวินกับพูนอยู่น้ำโพ ไหนเรามาดูตรงนี้มีอะไรโอ้มีหมาด้วยตรงนู้น ตรงนู้นมีหมาด้วย พี่ๆเห็นบ่ มีหมาด้วยนะฝั่งนู้น ทางนี้ก็เป็นน้ำ โอ้บรรยากาศดีลมลื่นมากๆลมลื่นมาก สดชื่น